สวัสดีครับ เจอกันอีกเทื่อนึงนะครับนี่ครับ เจอกับบ่าวหวานในช่วงวันหยุดนะครับนี่ก็จะพามากินอาหารซีฟู้ดอาหารทะเลนะครับ แล้วก็ มีมา สามอย่างมื้อนี้อาหารทะเล จะมี มีกุ้งมีหมึก แถมท้ายด้วยปูนะครับ แถมท้ายด้วยปูปูไข่ครับเพิ่นว่าไข่เบิดไข่เบิดทุกตัวนะ พ่อค้าบอกว่าไข่เบิดทุกตัวเป็นแนวใดเนาะไข่เบิดทุกตัวคือจังเป็ดมั้งเป็ดผู้เบิดเป็ดผู้เบิด เป็ดแม่เบิด ครับผักเคี่ยมก็มีซ้ำนี่นะครับ มีมะระมีแตงมีผักกาด สลัดนะครับมีผักชีพริก น้ำจิ้มเฮ็ดถ้วยบักใหญ่นะครับ อย่างบ่พอนะครับ ก็พามา อยู่ป่าไผ่คือเก่าครับ นี่ก็แต่งตัวชิวๆแล้วจังสิไปเล่นน้ำทะเลนะใส่เสื้อก็ได้ อ่าบ่เว้าหลายยายห่างนะครับเนาะ เดี๋ยวไปลองเบิ่งลองเบิ่งปูไข่เนาะ ผักสะระแหน่ กันสนุกเลยผักสะระแหน่เขาขยับสถานที่นะครับเนาะ ก็สะดวกในการสวย เอาละครับเด้อผู้ใดมีวันหยุด ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาเด้อ อันนี้จะลองเบิ่ง จะลองเบิ่งปูไข่ก่อน ไข่แท้บ่นะ ไปแกะให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเนาะ แช่สองฟีตไว้ครับ มีไข่อยู่แต่ว่าก็บ่พอสมควรปานใด ไข่บ่หลาย นะครับ ไข่บ่หลาย กินปู ปูทะเลครับ ขออนุญาตทำความสะอาดมันนิดนึงนะครับต้องเอาขีบ ขีบออก นะครับ ดีเลยครับ โอ้บ่ขาดเนาะ ต้องใส่ตัวซอย ลองมึงครับ เป็นสูตร สูตรปูเย็นนะครับ อู้ อู้จวดจังเลย แต่คือเพิ่นว่านี่ล่ะ บักมะละมันไม่ขายในตลาดคุณน้อง กุ้งแช่น้ำปลา ถอดหามันก่อน เดี๋ยวมันจะปัก อืม ตอดเข่าตอดเข่าเลยเนาะ แต่คือเป็นวายดีครับ มันจิ้มใส่น้ำจิ้มละลายนะครับ ไข่ปู เนาะ คือปูหน้าครับตรงนี้ โอ้เข้าไปขมพี อืม มันหวานหอมๆครับ ไข่มันหวานหอม อืม เหลือนิดเดียวยังไม่อยากจิ้มเลยครับ แซ่บ ปลาหมึกไข่ครับ จังสิแล้วครับ แซ่บจนมาจากเบาครับเนี่ย ต้นเดินได้กินเทียนึงนะครับ แล้วมันจะว่าง ออกจากโอมา ออกโอมาตีสี่กับแม่ค้าวางของเป็นท่านแรกเลยไปแย่งจากมือแม่ค้าเลย ลูกปู ลูกปูพ่อค้ามันแถมมา เพราะนั้นเอาไปเลี้ยงแนวนะ ปูหน่อยๆมันมีไข่ นี่แต่สีเหลี่ยงทองแล้วเนาะ ทำใส่สมหงเดียวเนาะ อย่าพี่น้อง น้ำจิ้มใส่หลายๆเลย น้ำจิ้มสูตรเก้าละ น้ำจิ้มสูตรสูตรเก้าแล้วเจ็บเพชรเลย สูตรเมียรักเมียหลงเมียหลงหลงไปว่ากลับ <laughs> เห็นงานปูก่อนนะครับ ปูเนี่ยแซ่ช่องฟิตมากความเย็นมันละลายเดี๋ยวมันจะ มันจะบ่แสบ นะครับ พ่อค้าบอกว่าไข่เบิดทุกตัวนะ ไข่เบิดทุกตัวนะ แม่งความเพลินล่ะ ไข่หมดทุกตัวนะ จัดมาซะ ลองเสริมๆเบิ่งเที่ยวหน้าเดี๋ยวไปจัดใหม่ เอาซอยเฮา เครื่องบดเบาหวานบ่ดี <laughs> เครื่องบดไปตาม อายุ ตามอายุไข ว่าสิไปซอยจุแล้วไปเล่งเมืองร้านเนื้อนะครับไปเล่งเมืองร้านเนื้อแล้ว โอ้มีสูตรเก่าอยู่บ่น้อวะเดี๋ยวตัดสินใจก็กินของทะเลไปก่อน ยันยำบ่ได้ อืม โอ้ มันอร่อยสมคำล่ำลือจริงอ่ะ แต่ประหยัดถิ่มได้ขามันนะ แต่มันยำได้ คือแต่ก่อนมันบ่ได้บ่ได้ถิ่มเราด้วยขาปู อ่ะพี่น้อง ข้าวมีแง่น้ำกันมามามาเนาะแซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวที่บ่มีเบียร์มื้อนี้ มื้อนี้วันเสาร์เพิ่นบ่ขายเบียร์ ประหยัดเบาหวานเมา ลองปลาหมึกครับ ปลาหมึกไข่ ตัดจากไหนเนาะเดี๋ยวไปสิยำบ่แดก แล้วก็ว่าปลาหมึกกับไข่เบิด อ่ะพี่น้อง ทำยังไงเลย มาแล้ว มันยังปูอยู่ ปูไข่พี่น้อง ไข่เบิดนะ เหลือเหลือซ้ำนี่ไข่เบิดอ่ะ นึกว่าไม่ได้เต็มกระดองมันบ่แม่นเนาะ อร่อยสมคำล่ำลือจริงอ่ะ เสียงดูดังจ้วบเลยพี่น้อง อย่าคิดมากนะครับ แก่ครับพี่น้อง ปักสองเศร้า ปลาหมึกย่างยี่ทอดหนึ่งนะครับ สงกรานต์ปีนี้ก็จะเฮ็ดโอเก่าแล้วครับ ไปใส่มาใส่บ่ได้หรอก สิงสถิตอยู่โรงงานนี่แหละ อุ้ย อืม ถ้าโรงงานเพิ่นนี่ <coughs> บ่าวหวานนอนอยู่โรงงานผมก็นอนอยู่โรงงานนั่นล่ะบ่ต้องมาเช่าห้องยาก แล้วชีวิตอยู่แต่กับโรงงาน สองตัวเลยพี่น้อง ผักหมวนเนาะใส่ โอ้ย ครับคือแน่แต่สู นะครับ กินรสเด็ด ข้าจะกินไม่ได้บอกเลยพี่น้อง <coughs> ฝาก กดติดตามช่องบ่าวหวานภาพมวลภาแสบไปก่อนนะครับเนาะ จะได้ก็ฝาก กดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้ให้พ่อได้เป็นกำลังใจนะครับเนาะทำคลิป คู่ๆกันไปพ่อได้คิดฮอดคิดพ้อกันนะครับ แก่กัน สมชื่อว่าแก่กันเนี่ยนะ กันสนุก ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดหางกระดิ่ง กดติดตามบ่าวหวานเนี่ยเพื่อได้เป็นหมู่เป็นพวกกันอยู่น้ำกันไปโดนๆนะครับ ถึงว่าผมสิไปสาผมก็ยังไปเรื่อยๆแหละครับบ่ได้ถิ่มพี่ถิ่มน้องไปใส่คือเก่าล่ะอยู่นี่ล่ะ อยู่ในช่อง YouTube บ่าวหวานภาพมวลภาแสบคือเก่านะครับ พี่ๆที่เพิ่นเคยทำมาก่อนก็เปิดมาเจอก็ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้บ่าวหวานจักหน่อยนะครับเนาะ ก็ได้ มีกำลังแรงใจคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งก็มีคอมเมนต์อยู่สอง สองคอมเมนต์สามคอมเมนต์นะครับเนาะแต่พอท่านหลายคือเพิ่นเจ้าของอ่ะบ่ค่อยได้ไปคอมเมนต์เพิ่นเพิ่นก็บ่มาคอมเมนต์เมนต์เจ้าของกันล่ะ เป็นตามปกตินะครับเหมือนก็ยังบ่มีตัวตนล่ะแต่ห้ามบ่ทักเพิ่นเพิ่นก็บ่กล้าทักเฮาคือกันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับ อยู่ใน เพจในหยังอ่ะ เป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง ที่อยู่ทางสปป.ลาวทั้ง เอ่อเขมรเนาะครับเนาะอยู่ต่างประเทศก็เห็นมีอยู่ ยายกับหลานยายกับหลานก็ ประโคงหัวปลาเรื่องพุ่นแล้วก็สารพัดทินอีสานพัดทินนี่ครับกลับมาบ้านแล้วมั้ง เปิดตำนานคำเขาใหญ่เพิ่น ที่เป็นกำลังใจผมที่สุดตอนนี้ก็ บ่าวเพชรข้อสะพานนะครับเนาะ บ่าวเพชรข้อสะพานก็มาให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ก็เหลือหลายเติบครับ เดี๋ยวบ่าวหวานก็จะขอจบคลิปไว้นะครับ ซัดเข้าไปสิบเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวถึงมีผมไม่มีคนเบิ่งผมแล้วเนาะ ก็เขาก็เดี๋ยวตามอัตภาพลำนี้ก็เต็มที่แล้วอิ่มคือกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ